สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์เก็บเลเวลนะครับ ของสวมใส่ครับเพื่อให้เก็บเลเวลได้เร็วรวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ damage ไม่น่าเกลียดนะในงบประมาณที่ จำกัดนะครับ ประหยัดนะฮะ เพื่อที่เอาไปเก็บเวลนะครับ ในกิจกรรม ครบรอบ1ปีของ RO Gravity นะครับ ในช่วงนี้เราจะข้ามนะครับ ข้ามช่วงเลเวล100ถึง150เลยนะครับ เพราะช่วงนี้มันไม่มีอะไรมาก เก็บได้สบายๆครับ แต่เราจะไปพูดถึงในช่วง 150 ขึ้นนะครับ ในการ เก็บเลเวลที่ NCT นะครับ เราไปดูกันเลยครับ โดย 3 ชิ้นแรกนะครับ ที่จะแนะนำก็คือ ของเซต EXP นะครับ จะเป็นคอร์สส่วน บนส่วนกลางและส่วนล่างครับ โดยมันจะบวกเม็ดละ 2% ครับ แต่มันจะมี combo คือใส่ 3 ชิ้นจะบวกเพิ่มอีก 3% รวมเป็น 9% นะครับ ส่วนราคานั้นก็ พาไปดูในตลาดนะครับ มันแล้วแต่บางชนิดนะครับ ส่วนผมแบบผมนี่คือไม่เน้นสวยฮะ เน้นใช้งานนะ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูราคาครับ เดี๋ยวผมก๊อปชื่อไว้ มันจะมีแบบ3ชิ้นแบบหมวกไก่ครับ เป็นบวก3พวกวิปเปอร์บวก3ชิ้นเลยครับ ไปดูราคาหมวกวิปเปอร์ครับ บวก EP น่าจะอยู่ราวๆ 21M ครับ อันนี้วิปเปอร์นะ เดี๋ยวลองดูเรื่อยๆนะครับ อันต่อไปหมวกไก่นะครับ หมวกไก่ จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะไปดูครับ ราคาถ้าตั้งรับมันจะได้ถูกกว่านี้ครับ ในตลาดมันอาจจะแพงกว่า นี่ครับ หมวกไก่ 17.8 ล้านครับ มีอีกหลายอย่างครับ ก็ลองหาดูครับ หมวกไก่ หมวกเป็ด ที่มันเกรียนๆ มันก็ราคาราวๆนะครับ 15 ถึง 20 กว่า M โดยหมวก3ส่วนนะฮะ ที่ผมแนะนำ บองกุงบองกัน ราคาประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเราแยกผมว่าถูกกว่านะ เน้นหาคอร์สที่ถูกๆที่ออฟนะครับ แบบที่ผมแนะนำฮะ ของผมแบบของผมนี่คือ เดี๋ยวดูบอลกันก่อน บอลการ 17M นะฮะ ของผมที่แนะนำคือที่ถูกครับ ส่วนบนเป็นหมวกนี้ฮะ ก็ลอง ค้นหาดูฮะ มันจะมี ราคาเริ่มต้นที่อันนี้ออฟเลย ผมซื้อมา 2M ครับ เจอราคาถูกพอดีฮะ ต้องเฝ้าตลาดบ่อยๆนะ อยากได้ของถูกฮะ หาหมวกที่ถูกๆครับ บวกออฟ AP อันนี้หมวกไม่มีครับ <laughs> ลองไปหาดูครับแบบถูกๆ ส่วนกลางครับ ผมแนะนำอันนี้น่าจะถูกสุดเลยมั้ง แบบผมนะ เริ่มต้นที่ 1.8 ล้าน ประมาณนี้ ผมเคยเจอ ถูกสุด 2.7 นะครับ แต่ผมซื้อมาถูกกว่านะ นี่ ราคาที่ผมเจอแบบบ่อยๆสำหรับคอร์สนี้ก็ประมาณ 2-3M ประมาณ 3M ขึ้นนะ ไม่เกิน 4 นะครับ 3M ล่าสุดเจอ 3M นะฮะ แต่นี่มันไม่มีขายครับ ก็ลองดูส่วนอื่นหรือใครมีแบบในใจถูกๆกว่านี้ก็ลองไปดูฮะ ส่วนล่างเป็นวิกผมฮะ ผมว่าอันนี้ก็ถูกน่าจะถูกสุดแล้ว เริ่มต้นที่ 2M นะฮะ โดยที่ ยังหาไม่เจอต้องดูครับต้องตั้งรับเอานะครับคอถูกๆส่วนสำหรับผมซื้อหมวกมา 2M แล้ว2ชิ้นนี้ผมเหมามาครับ ไปต่อแม่ค้ามาได้2ชิ้นแค่ 5M นะฮะ ใครมีคอร์สอะไรที่ชอบหรืออะไรก็ลองไปค้นหาดูครับ หรือก็หาคอร์สถูกๆที่ออฟ XP หรือใครจะไปซื้อหินมาออฟเองก็ได้ครับ ลองดูหินเนี่ยหินก็ไม่รู้นะโอกาสแตกมีหรือว่าแต่ผมแนะนำให้ซื้อไปเลยฮะถูกๆหาต้องเฝ้าตลาดบ่อยๆนะฮะ หรือถ้าเกิดใครมีนะครับ คอร์สเพลคุหมวกเพลคุนะครับ แบบนี้นะฮะ ที่บอก AP 3% ครับ แล้วก็พี่ชา นี่ครับหมุนๆแบบลุ้นได้เลยครับ ใส่ส่วนกลางครับ บวกอีก 3% ครับ ก็ไม่ต้องซื้อ2ส่วนนี้ก็ได้ครับ ซื้อแค่ส่วนล่างครับ บวกอีก2ครับ จะได้ EP น้อยกว่าแค่ 1% ครับ แต่ก็ประหยัดไปเยอะนะครับ โดยชิ้นต่อไปนะครับสำหรับใส่ EXP นะครับ จะเป็นบอลลูนครับ อันนี้ของผมเป็น Deviling ครับ อันนี้ราคาจะแพงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10-14M นะครับ แต่ผมรับมา 10M ฮะ แต่ ไม่จำเป็นต้องเป็นโป่ง Deviling ก็ได้ครับ มีที่ถูกกว่านี้ครับ เพราะเราแค่ต้องการแค่ option มันคือได้ EXP จาก 5% ครับ เดี๋ยวพาไปดูแบบถูกๆฮะ ถูกๆก็คือ Bowling Balloon นะครับ อยู่ที่ 6 ล้าน มันจริงถูกกว่านี้ประมาณ ถ้าตั้งรับนะฮะผมเคยเห็นขายถูกสุด 4.5 นะครับ แต่ตั้งรับแค่ ถ้าตั้งรับลองตั้งรับสัก 4-5M ก็ได้ครับ ซันต้านี่ก็ได้ครับ เราจะใช้แค่ option ประสบการณ์นะฮะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องอันล่างนี้ฮะ ที่ถูกครับ มันจะมีประมาณนี้ แล้วก็ Ghost อีกอันหนึ่ง Ghost Balloon นะครับ อยู่ที่ 7.2 Ghost นี่ก็ประมาณ 5M นะครับ ถ้าตั้งรับนะครับ ได้เหมือนกันครับ option EP 5% ที่ถูกครับ แนะนำ แต่ Deviling นี่มันจะแพงหน่อยครับ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็น Deviling หรอกครับ เอาแบบถูกๆ 4-5M ก็พอครับ Deviling นี่จะ 10 กว่านะฮะ 17 ไปแล้วครับ Deviling โดยไอเทม EXP ในชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นที่ 3 ครับ ผมแนะนำเป็นรองเท้าครับ ไว้วิง ไววิงจะเป็นติด off หรือไม่ติด off ก็ได้นะถ้าให้แนะนำถ้ามีงบหน่อยก็เอาติด off SP ฮะ สัก150หรือไม่มีถ้างบไม่ถึงก็ไม่ต้องติด off ก็ได้ถ้าเราบริหาร SP ดีนะครับหรือคนอัพ INT นะฮะ เพราะส่วนใหญ่ที่ติด SP ผมไม่เล่น INT นะครับผมไม่เล่นเลนไม่เคยอัพ INT นะ <laughs> ส่วนการ์ดนะครับเป็นไอ้นี่ครับการ์ดแมงป่องดำครับ Iron Fist หรืออะไรสักอย่างนะอ่าน นะครับเป็นแมงป่องดำที่ drop จาก100ชั้นนะครับมันจะบวก EXP 10% จาก monster ประเภทไร้รูปร่างนะครับก็คือ NCT นั่นเองครับ Big Bell ว่าไง โดยที่ราคาการ์ดใบนี้นะครับผมซื้อมาในราคาผมซื้อนะผมซื้อมา 6M นะตอนนี้ตลาดเหลือประมาณ ในตลาดตอนนี้โอ้ถูก <laughs> หลังหักเลยตลาดตอนนี้เหลือแค่4.8 ล้านนะครับ ถูกนะตอนผมซับต้อง 6M <laughs> หลังหักฮะ ส่วนรองเท้านะครับ รองเท้าจะเอาติด S ส่วนรองเท้าใครจะเอาธรรมดาไปเลยก็ได้ครับหรือติด off หน่อยถ้าเกิด S กลัว SP จะไม่เอาใช้แนะนำให้มีติด off SP แล้วหน่อยฮะ นี่ฮะ SP ติด off SP 100อยู่เท่าไหร่ครับอยู่ที่ 2M นะครับแบบ SP 100แล้วแต่คนชอบกลัว SP ไม่ทันหรือมีงบก็เอาติด SP ไปใช้ยาวๆฮะ ประมาณ2นี่ครับอยู่ราว 2-3M นะฮะรองเท้า โดยชิ้นสุดท้ายนะครับที่จะแนะนำใส่ XP ก็คืออันนี้ต้องใช้ cash ซื้อนะครับเป็นแหวน EXP 15 นะครับ โดยผมส่วนวางแผนคือผมจะไม่ใส่ Sound Amp Teleport นะฮะ ผมจะใช้เป็น Wing One แทนนะครับเลยอีกข้างที่ใส่ Sound Amp Teleport กลายเป็น ใส่แหวน EXP 15% แทนนะครับ ดูพาไปดูครับแหวน ผมเคยซื้อตุนนะฮะนี่ Wing One ผมเคยซื้อตุนไว้ตอนกล่องละ5 บาทนะฮะเต็มเลย แล้วมาก่อช่วงนี้ก็ซื้อตุนนะครับมันถูกฮะนี่ครับแหวน Beholder นะครับ7 วันนะครับ EXP 15% จากมอนประเภทไร้รูปร่างครับหรือ Big Bell ใน NCT ในที่เราจะไปเก็บเลเวลนะฮะ ดูราคาในตลาดนะฮะ ราคาในตลาดน่าจะราคาไม่เกิน 2M นะฮะไปดู ตอน1กล่องครับ7 วันนะครับไม่เกิน 2M ครับแต่ต้องแนะนำมันน่าจะใช้มากกว่า2กล่อง <laughs> เพราะเราเวลยาวๆครับจาก150ถึง175นะฮะ โดยสรุปคร่าวๆนะครับที่จะบวก EXP ครับเฉพาะของทำไส้คือ แหวนครับตีเป็นแหวนบวก15รองเท้าบวกอีก10บอลลูนเป็นอีก5เป็น30เปอร์นะครับเฉพาะ3ชิ้นนี้ฮะแหวนรองเท้าบอลลูน30เปอร์และคอร์สครับ คอร์สบวกอีก9นะครับ3ส่วนรวมเป็น39เปอร์นะครับเฉพาะของสวมใส่ที่บวกฮะ บวกกับเปอร์ EXP ที่ได้จากการกดมะละกออีก30นะครับเท่ากับว่า EXP ที่เราบวกเพิ่มมาอีกเป็น69นะครับอันนี้ไม่ได้รวมกับที่บวกเซิร์ฟนะฮะ อันนี้คือของที่เราลงทุนบวกต่างหากครับเป็น 69% โอเคครับ ต่อไปครับจะเป็นด้านของของสวมใส่นะครับ ที่ใช้ในการเก็บเลเวลนะครับ หมวกนี่คือเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นหมวก100ของใหม่นะครับไรเวิร์ด100ครับเรื่องดีก็หมวกนี้ครับ อันนี้ทิ้งไปได้เลยครับ เสื้อนะครับที่อยากให้ลงทุนก็คือเสื้อนะครับ เพราะมันเห็นผลเยอะครับในเรื่อง damage ครับ ในที่ผมใส่คือ DEX 7 EA 2ครับ แนะนำให้เอาสัก EA 2หรือ1นะครับ ในตลาดประมาณ 25-35 M ครับประมาณนี้ครับ แล้วแต่ออฟใส่การ์ด กุ้งแดง ATK 25 ครับ ส่วนธนูครับใช้ธนูฟรี100นะครับ ข้อดีคือประหยัดครับ แล้วก็ใช้ลูกธนูธรรมดาได้ครับ เพราะ เราไปใส่ big crossbow ยังไง แล้วก็ one hit ไม่ได้เลยครับ ถ้าของประมาณนี้ครับ ซึ่งมันจะเปลือง mana เปล่าๆครับ เพราะยังไงก็ไม่ one hit ครับ ใส่นี่พอ2ทียังไงก็ยิง2ทีตายก็ใส่แค่ธนูฟรีก็พอครับ รองเท้านี่คือรองเท้าที่รีวิวไปนะครับ มัฟนี่คือเป็นมัฟธรรมดานะครับ ไม่ได้อันละ500,000แล้ว อันนี้ teleport เราไม่ใช้นะครับ เราจะไปใช้ EXP ครับแว่น EXP ส่วนประดับไว้เวงครับ แนะนำครับ ติด SP ทั้งสองช่องครับ ถ้าเกิดเรา ไม่ซีเรียสเรื่อง SP ก็ไม่ต้องติดกันเลยครับ ซื้อแบบธรรมดาถ้าเกิดนี่มันก็ช่วยได้เยอะครับ SP มันหมดยากขึ้นครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองจะไปลองไป test ใน NCT ให้ดูครับ ครับเรามา test damage นะครับ ในไอเทมที่รีวิวเป็นเรื่องต้นนะครับ ทุกอย่าง คอ DXP ครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้คือในปาร์ตี้คือ buff เจาะเกาะของบีครับ น่าจะมีทุกที่อยู่แล้ว นะครับ ลองไป test ครับ โดยแบบที่ผมเกิดก็คือสอง turn ที่ว่าไม่น่าเครียดนะครับ ไม่ถือว่า โอเคครับ damage ขนาดนี้เพราะ one hit เราทำยากนะครับ เรางบกลางๆ งบไม่ค่อยเยอะครับ แล้วข้อดีของธนูนี่คือไม่ต้องใส่ big crossbow ใส่ไปมันก็ไม่ one hit ครับ แล้วใส่ธนูฟรีนะเวล ไม่เปลือง mana ยิงได้เรื่อยๆครับ โดยถ้า SP หมดแล้วก็ยิงธรรมดาได้ครับ ยิงธรรมดาก็ไม่น่าเกลียดนะ ยิงธรรมดาเพื่อดูด SP นะ arrow ก็2 turn นะ แต่อย่าลืมว่าเวนตัวนี้มันเวล161นะฮะ DEX หลัก120แล้วนะฮะ มันเลยผมไม่มีเลน150มา test อะ ตีเป็น damage ลดไปประมาณเกือบหมื่นนะแล้วพอเราขึ้น150มา NCT ครับ damage นะ ลดจากนี้ไปประมาณผมตีเป็น10,000อะ พอแก้ปัญหาด้วยการเชื่อผมใส่การ์ด AS ไปเลยครับ โดย ธนูฟรีเนี่ยคือถ้าเรากะไม่ได้กะเอาไปตีบวก แล้วก็ใส่ม้าขาวมาดำคือใส่ AS ไปฮะใช้งานได้ยาวๆครับ เพราะยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวธนูใหม่เข้ามา นี่โดยไม่ต้องกด Falcon Eye ก็ตายแล้วนะ หรือใครถ้า damage ไม่ถึงก็กดก็ได้ครับ มันจะได้ถึงครับ แต่สำหรับผมไม่ต้องกดนะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่เปลืองครับเพราะว่ายังไงก็ตาย อย่างที่เกิดนะครับเพราะตัวนี้มัน161นะฮะเราก็150ขึ้นใหม่ผมแนะนำใส่ Archer Skeleton ครับใบประมาณ 3 cm damage ขึ้นมาน่าจะพอๆกับตอนนี้เลยฮะ พอๆกันแหละ พอๆกับตอนเวลนี้ฮะ หรือถ้าเกิดยังไม่ตายก็กัดฟันเวลครับ150 160แป๊บเดียวครับ ไม่นานนะครับ150 160ที่เวล NTT กัดฟันเวลแป๊บๆนะ เพราะว่างบนี้คือประหยัดสุดๆนะแบบเวลแบบว่า ไม่ถ่วงตีนะฮะตี happy ฮะเราก็เล่นสนุกครับ ถ้าจะทำ one hit เราต้องใช้งบเยอะเอาอันนี้คืองบแบบว่าพอถูกไถ่นะฮะไม่น่าเกลียดนะ2 turn ครับ พอดีไม่น่าเกลียด อย่างว่าครับถ้าใครไม่ตายจริงก็กัดฟันเวล ให้ถึง160 100ถึง100 150ถึง160ไม่นานครับ status แนะนำนะครับให้อัพเลือดนะฮะอัพวิทสัก30นะก่อนเลย ว่ามันจะได้เราจะได้ไม่ตายนะ โดยเราจะมาสรุปคร่าวๆนะครับ damage นะ ถ้าเกิดถ้าแนะนำนะครับคือถ้าเกิด damage ขาดจริงๆนะครับในช่วงเลเวล150ต้นนะครับแนะนำคือเก็บเวลไปก่อนเรื่อยๆครับใน NTT ครับอาจจะยังไม่2ฮิตก็นะครับแต่ถ้าเกิดคนมีพวก มัฟออฟดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะสบายครับแต่ถ้าเกิดไม่ถึงจริงก็เก็บเวลไปเรื่อยๆครับ150กว่าๆนี่เก็บไม่ยากเท่าไหร่ครับ หรือไม่ก็คือถ้าจะให้ช่วยได้มากเลยคือนี่ครับใส่การ์ด Archer Skeleton นะครับใบไม่เกิน 4M จะช่วยบวก damage อีก10%นะครับช่วยได้เยอะนะฮะ สรุปแล้วคือ ให้ทุกคนเล่นให้สนุกครับช่วง กิจกรรม1ปีครับผมก็กะจะเอาตัวนี้สร้างตัวใหม่ให้175แล้วก็เอาตัวนี้ให้อีก175ไม่รู้จะทันไหมครับผม สุดท้ายเล่นให้สนุกครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ครับรบกวนกดติดตามช่องแล้วก็กดไลค์ให้วิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ